พยานเนี่ย ในญาณกถาเนี่ยในปฏิสัมภิทามรรคจะมี73ญาณ ญาณเหล่านั้นเป็นญาณที่สาธารณะทั่วไปแก่บุคคลอื่น แต่ญาณที่เป็นอาสาธารณะมีเฉพาะในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นก็คือนี่แหละ มหากรุณาสมาปฏิญาณยมกปฏิหาริยญาณอาสยานุสยญาณอินทรียปโรปริยติญาณสัพพยุตญาณอนาวรณญาณ ในพยานเหล่านี้ ในพยานเหล่านั้นเนี่ย73เอาออก6เหลือเท่าไหร่ เหลือ67ใช่ไหม นั่นแหละ ใน67ญาณนั้นน่ะ เป็นพยานที่มีกับพระสาวก แต่อาสาธารณญาณทั้ง6เนี่ยมีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นในบรรดาอาสาธารณญาณ6เนี่ยพระตถาคตเจ้าทั้งหลายเมื่อทรงจะตรวจดูความที่สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีภาชนะเป็นเครื่องรองรับพระธรรมเทศนาเนี่ย ก็ย่อมตรวจด้วยพุทธจักษุ พุทธจักษุที่พระพุทธเจ้าจะต้องตรวจก่อนเนี่ย ก็คืออินทรียปโรปริยติญาณก่อน
อ้าว เราผิดกันหมด
จะต้องตรวจสอบดูอินทรีย์ของสัตว์ก่อน ว่าสัตว์นี้มี สัตทินรีวิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาตินทรีย์เป็นต้นเหล่านี้เวลาตรวจดูสัตว์โลกก็ตรวจดูด้วยความแก่กล้าแห่งอินทรีย์ในสันดานของสัตว์ทั้งหลายก่อน เนี่ยจะต้องตรวจสอบใช้พยานนี้ก่อนนะ ฉะนั้นอินทรียปโรปริยติญาณนี่มาก่อนแล้ว ว่าสัตว์ผู้นี้มีศรัทธาแก่กล้าหรืออ่อน มีสัตทินรีเนี่ยมีกำลังมากหรือกำลังน้อยปานกลาง มีวิริยินทรีย์คือความแกล้วกล้าอาถรรพ์เนี่ยมากปานกลางน้อยอย่างไร มีสตินทรีย์แก่กล้ามากปานกลางยังไงมีสมาธินทรีย์มีปัญญินทรีย์เป็นต้น ฉะนั้นอินทรียปโรปริยติญาณนี่คือพุทธจักษุเหล่านี้เป็นพยานของพระเจ้าต้องไปตรวจตรงนี้ ไปดูอินทรีย์ก่อน แสดงว่าบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลาย และพวกเราทั้งหลายเนี่ย พระพุทธเจ้าตรวจสอบอินทรีย์ของพวกเราหรือยังที่ผ่านมา ตรวจสอบแล้ว ผลปรากฏออกมาว่าอินทรีย์อ่อน หรือปานกลางหรือแก่ อินทรีย์ยังอ่อนอยู่ ฉะนั้นแสดงว่าถูกตรวจสอบแล้ว เมื่อตรวจสอบอินทรียปโรปริยติญาณเกิดขึ้นก่อนในลำดับต่อนนั้นก็ตามมาด้วย
อาสยานุสยญาณ
อาสยานุสยญาณ
ก็เป็นนับเป็นพุทธจักษุ
ใช่ไหม นั้นพุทธจักษุเนี่ย
มีสอง
อินทรียปโรปริยญาณเกิดขึ้นปุ๊บก็ต่อมาก็ตามด้วยอาสยานุสยญาณ อาสยานุสยญาณก็คือรู้ อัธยาศัย รู้อธิมุตและรู้อนุสัยของหมู่สัตว์ กามราคานุสัยปฏิฆานุสัยมานานุสัยวิจิกิจฉานุสัยภวราคานุสัยเป็นต้น เนี่ยเป็นต้นเหล่านี้นะ จนถึงวิจิกิจฉานุสัยเนี่ย ก็ตรวจสอบดบรรดาอนุสัยนะแน่นลึก หรือว่าอนุสัยเบาบางหรือไม่เบาบางอย่างไร มีกิเลสในดวงตาเนี่ยหรือธุลีในดวงตาเนี่ย น้อยอย่างไรเป็นต้นเหล่านี้เห็นไหมพอดูอินทรีย์เสร็จปุ๊บไปต้องตรวจสอบ บรรดากิเลสก่อน อัธยาศัยก่อน ทีนี้ เมื่อ ทรงตรวจสอบอินทรีย์แล้วเนี่ย ลำดับต่อมาทำอะไรต่อ ทำยังไงจะให้สัตว์เนี่ย จะให้สัตว์เหล่านี้ จะกระตุ้นเตือน สัตว์เหล่านั้นเนี่ยจะเพิ่มศรัทธายังไงเพิ่มความเพียรยังไงเพิ่มสติสมาธิปัญญาดึงออกจากอนุสัยดึงออกจากอัธยาศัยเดิมๆยังไงต้องทำอะไรต่อต้องใช้พยานไหนมาช่วย ยมกะปาฏิหาริยญาณ ทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ให้เห็น ให้เห็นให้พอเหมาะแก่อัธยาศัย ของสัตว์นั้นๆ ถ้างั้นสัตว์จะเพิ่มศรัทธาได้ยังไงจะเพิ่มความเพียรสติสมาธิปัญญาไงงั้นรู้จักที่จะว่า ตามอัธยาศัยของสัตว์นั้นๆอย่างนี้เป็นต้น นั้นเมื่อแสดง ตัวยมกปาฏิหาริย์ในลำดับต่อจากอาสยานุญาณแล้วก็จะแสดง เหตุแห่งญาณทั้งสามเหล่านี้ ถามว่าการที่จะทรง ทำ อินทรียปโรปริยัติญาณไปตรวจอัธยาศัยของสัตว์ไปตรวจอินทรีย์ของสัตว์ อาสยานุสยญาณไปรู้อัธยาศัยอนุสัยของสัตว์ และการที่จะต้อง เพียรพยายามในการทำยมกปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ที่เป็นคู่คู่เนี่ย ให้หมู่สัตว์ทั้งหลายที่ตื่นตาตื่นใจเพื่อจะได้ เชื่อมั่นในพระเจ้าเกิดขึ้นนะมาจากอะไร มาจากมหากรุณาสมาปัตติญาณ เพราะมีพระมหากรุณาสมาปัตติญาณนี่แหละ จึงทรง ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาทุกอย่างในการที่จะ ขนสัตว์หรือสัตว์ ออกจากกิเลสออกจากกองทุกข์ ทนนิ่งดูดายไม่ได้ที่เห็นหมู่สัตว์ทั้งหลาย มีอินทรีย์อ่อน นิ่งดูดายไม่ได้ที่เห็นหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ติดในอนุสัยหรืออัธยาศัยเดิมๆ ฉะนั้น และต้องมีกรุณาจึงแสดงยมกปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ องอาจดุจราชสีห์เป็นต้นเหล่านี้ เพื่อให้หมู่สัตว์ทั้งหลายได้เกิดความได้ออกจากบาปอกุศลเหล่านั้นนั่นมาจากอะไรมาจากมหากรุณา มาจากมหากรุณา สมาปัตติญาณ แล้วก็ตามมาด้วยญาณที่ห้า คือพระสัพพัญญุตญาณ พยานที่สามารถเข้าไปรู้สรรพสิ่งทั้งหมด แล้วก็จบลงด้วยอนาวรณญาณ ไม่มีอะไรไปกีดขวางพยานนี้ได้นี่เป็นต้น อันนี้รู้ลำดับแล้วนะ ลำดับแห่งการแสดงหรือ ที่จะทำพยานให้เกิดขึ้นในการตรวจดูเวไนยสัตว์ ตกลงญาณที่หนึ่งคือ อินทรียปโรปริยติญาณรู้อินทรีย์ ตามมาด้วยอาสยานุสยญาณรู้อัธยาศัยของสัตว์และอนุสัย และตามมาด้วยยมกปาฏิหาริยญาณ แล้วว่าญาณทั้งสามเหล่านี้ เกิดขึ้นมาได้เพราะมหากรุณาสมาปฏิญาณ เพราะมีมหากรุณาแก่เหล่าสัตว์นั่นเอง เป็นตัวเป็นปัจจัยให้ญาณสามเหล่านี้เกิดขึ้น และการที่จะไปรอบรู้รายละเอียดทั้งหมด จะทำให้เหมาะสมยังไงพระธรรมข้อมูลแค่ไหนพระสัพพัญญุตญาณจะเข้าไปตรวจสอบ และอนาวรณญาณไม่มีอะไรมากีดขวางอีกอย่างนี้เป็นต้น วันนี้ แสดงตรงนี้มายังไม่ได้เจาะเข้ารายละเอียดในพยานทั้ง6เช่นอินทรียปโรปริยติญาณเนี่ยทำให้เกิดยังไงตรวจสอบยังไง กระบวนการ แยกแยะพยานเหล่านี้อย่างไร อยากเข้าไปรู้รายละเอียดไหม
ต้องรอพรุ่งนี้
ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดต้องรอวันต่อ วันนี้หมดเวลา
นิดเดียวเอง
นี่เป็นแบบนี้ งั้นท่านทั้งหลาย เราได้ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เราอุบัติเกิดขึ้นมาใต้พุทธบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านทั้งหลายอย่าปล่อยให้ วันเวลามันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เราต้องเป็นคนที่ ให้การเวลามันกินเราหรือเรากินการเวลา เราต้องกินการเวลา ไม่ใช่ปล่อยให้วันเวลามันกินตัวมันเองแล้วมันกินกระแสชีวิตของเราปล่อยไปเปล่าประโยชน์ จะเสียหายมาก เพราะว่าพระพุทธเจ้านะการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยากไหม ยากเราได้หรือยัง ได้แล้ว การอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้ายากหรือง่าย ยากมากตอนนี้พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้ว พระสัทธรรมเนี่ยหาฟังได้ยากอย่างยิ่ง ไปสิ แล้วที่เราฟังกันแต่ละวันแต่วันเป็นพระสัทธรรมหรืออาสัทธรรม โดยมากอาสัทธรรมอย่างนี้เป็นต้น ศรัทธาเนี่ยการทำศรัทธาให้ตั้งขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ยาก โดยเฉพาะถ้าเป็นพระสงฆ์การได้บวชในศาสนาของพระชินเจ้าและมีศรัทธาในการฟังพระสัทธรรมยิ่งยาก ตอนนี้สิ่งยากๆนั้นเราข้ามมาได้ เดี๋ยวเราเหลืออย่างเดียว ว่าเมื่อไหร่จะเจริญพุทธานุสติ ให้ต่อเนื่อง เหลืออย่างเดียว เราจะปล่อยให้วันเวลามันกินเกินกินเราไปแต่ละขณะแต่ละขณะทำไม แล้วเราจะประมาททำไมว่ายังไงโกมี่ เชิญ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับวันนี้ผมมีคำถามหลังจากที่ฟังพระอาจารย์บอกว่า มหากรุณา สมาปัตติญาณเนี่ยครับเป็นอันที่สี่แต่พระอาจารย์บอกว่าเพราะ มหากรุณาเนี่ยสมาติปัตติญาณเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดสามอันต่อสามอันถัดมาเนี่ยทำไมถึงไม่เป็นอันแรกครับพระอาจารย์
อ๋อ เข้าใจถาม จริงๆจริงๆน่าจะเป็นอันแรกใช่ไหม คืออย่างนี้
จากคำพูดของพระอาจารย์เมื่อสักครู่ครับผมก็เลยถึงว่าเป็นอันแรก
คือ เพื่อจะแสดงเหตุแห่งญาณทั้งสามเหล่านี้ จึงยกมหากรุณาสมาปัตติญาณขึ้นแสดง ก็แปลว่า จริงๆแล้วเนี่ยมหากรุณาสมาปัตติญาณเนี่ย ที่เกิดขึ้นต่อจากพยานทั้งสาม ถ้าไม่มีมหากรุณาแล้วนะ ถ้าไม่มีมหากรุณาแล้วเนี่ย จะเพียรพยายาม ใช้ ตัวอินทรียปโรปริยญาณไปตรวจสอบทำไม ถ้าไม่มีมหากรุณาสมาปัตติญาณแล้วจะเพียรพยายามไปตรวจดูอนุสัยอัธยาศัยทำไม และถ้าไม่มีมหากรุณาสมาปัตติญาณแล้วเนี่ย จะ เกื้อหนุนให้ทรงเหน็ดเหนื่อยในการทำยมกปาฏิหาริย์ ไม่ได้ทำเพื่อโชว์นะแต่ทำเพื่อให้สัตว์เหล่านั้นหลุดออกจากกิเลส ออกจากความหลงออกจากความมืดบอด และเวลาจะแสดงยมกปาฏิหาริย์ด้วยการมีมหากรุณาเนี่ยคอยกำกับอยู่นี่แหละ คอยกำกับอยู่นี่แหละก็จะแสดงให้เหมาะสมในร้อยคนพันคนที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์หรืออยู่ลับหลังก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะแสดงยมกปาฏิหาริย์ให้เหมาะสมแก่อัธยาศัยของแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันแปลว่าทุกคนจะเห็นปาฏิหาริย์ต่างกัน ตามอัธยาศัย ที่เห็นต่างกันนะเพื่อเกื้อกูลให้ศรัทธาหมู่สัตว์เพิ่มขึ้นความเพียรเพิ่มขึ้นสติสมาธิและปัญญานะเพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มขึ้นแล้วต่อมาเห็นไหมพระพุทธเจ้าแสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จปุ๊บ เป็นอิทธิปาฏิหาริย์แล้วแต่ข้าพระพุทธเจ้าก็ไปมีอาเทศนาปาฏิหาริย์ตรวจอีกทีหนึ่ง ดูที่ว่าขึ้นหรือยัง ใจเป็นยังไงศรัทธาขึ้นหรือยังพอศรัทธาขึ้นมาความเพียรขึ้นสติสมาธิปัญญาได้ดุลยภาพหรือยังพอได้ดุลยภาพก็จับเอาพระธรรมเทศนาให้เหมาะสมแก่อัธยาศัย เมื่อสัตว์เหล่านั้นได้ฟังพระธรรมเทศนาเหมาะสมแก่จริตอัธยาศัยปุ๊บบรรลุเลยเงี้ยนะ บรรลุได้ทันทีเลยเป็นต้นนั้นจึงตามมาด้วยพระสัพพัญญุตญาณและอนาวรณญาณนี้เป็นต้น ฉะนั้นมันจึงเป็นการรักษาแบบประเภทที่ เห็นขั้นตอนเห็นกิเลสของหมู่สัตว์ นี่เป็นการรักษาโรคของจิตที่สัตว์ทั้งหลายมีโรคเหล่านี้เต็มไปหมดเนี่ยจึงเป็นการรักษาที่ตรงประเด็นและเหมาะแล้วก็รวดเร็วที่สุด รวดเร็วที่สุด ถ้าคราวนี้ผ่าตัดไม่ทันปุ๊บจะเสียหายทันที จะเสียหายทันทีถ้าปล่อยไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวโรคกำเริบนะเข้านะเข้าเนี่ย ต้องรอโอกาสใหม่อะไรใหม่อีกโอ้โหอีกมากมายนะ ฉะนั้นถ้าเป็นหมอผ่าตัดก็ดีเป็นหมอรักษาโรคก็ดีเนี่ยจะรู้ทันทีว่า เวลานั้นช่วงนั้นจังหวะนั้นจะรักษายังไง จะใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออย่างไรพระองค์ทรงชาญฉลาดมากในการที่ จะให้สัตว์เหล่านั้นได้ทรงตรัสรู้ได้เข้าใจ ฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องมีมหากรุณาเป็นตัวเป็นเหตุ ฉะนั้นตัวอิทธิปฏิหาร และต่อมาอาเทศนาปฏิหารดูใจแล้วจิตมีราคะปราศจากราคะจิตมีโทสะปราศจากโทสะจิตมีโมหะปราศจากโมหะจิตหดหู่หรือไม่หดหู่จิตฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านจิตตั้งมั่นหรือไม่ตั้งมั่น เหมาะหรือมีอัธยาศัยจริตอย่างไรเป็นต้นแล้วหนักเข้าหนักเข้าก็ใช้ อนุสาสนีปฏิหารคำสอนที่เป็นอัศจรรย์ ใส่เข้าไปในใจของหมู่สัตว์สัตว์นั้นฟังคำสอนแล้วจะได้แทงตลอดทันทีเลยอย่างนี้เป็นต้น พวกเราเป็นคนป่วยอยากเข้ารับการรักษาหรือยัง ฉะนั้นนี่แหละพระพุทธเจ้าจึงเป็นบุคคลที่สุดยอดที่สุดในสากลจักรวาล หาบุคคลใดจะเสมอเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นไม่มี ท่านทั้งหลายการคิดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยถูกต้องแล้ว การรักพระพุทธเจ้าและก็การน้อมในการฟังพระธรรมคำสอนพระเจ้าเนี่ยถูกต้องดีงามเอาแล้วหมดเวลา เอ๊ะหมดหรือยัง
หมดแล้วเจ้าค่ะ
หมดแล้วเลย
จะนั่ง ท่านไนท์ขอไว้
นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง ดีไหมครับอาจารย์ปรับเวลา
ยังไม่หมดนี่ เหลือเวลาเท่าไหร่
ท่านไนท์ขอไว้ว่าจะนั่งสมาธิ
ผมขอ นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงนี้
อ๋อ มีใครจะถามอะไรอีกไหม แต่ตรงนี้นิดหนึ่งก็คือว่า ในกรณีแห่งการที่ เวลาพระเจ้าแสดงปาฏิหาริย์สาม มียมกปาฏิหาริย์เนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยที่มีปาฏิหาริย์ทั้งหลายเนี่ยก็เพื่อจะเกื้อกูล หมู่สัตว์ เพราะว่า ในบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย เวลาพระพุทธเจ้าโยนปาฏิหาริย์หรือแสดงปาฏิหาริย์ออกมา หลากหลายแตกต่างกันทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้ถามว่าเวลานั้นปาฏิหาริย์ออกมาเบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยสัตว์เหล่านั้นตื่นตาตื่นใจในปาฏิหาริย์นั้น พระพุทธเจ้าก็จะเข้าไปดูจิตที่เป็นอาเทศนาว่าจิตของสัตว์เหล่านั้นน่ะหลุดออกจากราคะออกจากโทสะออกจากโมหะเป็นต้นหรือยัง แล้วก็ต่อมาพระพุทธเจ้าก็จะแสดงธรรมให้เหมาะสมแก่จริตอัธยาศัยนั้นๆอันนี้เป็นการแสดงปาฏิหาริย์จริงๆนั่นอย่างหนึ่ง ส่วนอีกบางอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่แสดงออกมาในรูปลักษณ์ของตัวอิทธิปาฏิหาริย์ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรม นะ จากสัตว์ที่ไม่มีศรัทธานั้นทำให้ศรัทธานั้นเกิดขึ้น ไอ้ตัวศรัทธานั้นเป็นฤทธิ์ มันเป็นฤทธิ์ เพราะมันสามารถออกจากอสัตถิยะออกจากความไม่มีศรัทธาเป็นต้นได้มันเป็นฤทธิ์นะเนี่ย เป็นอิทธิเด้อ ความเพียรมันก็เป็นฤทธิ์ของมันนะมันออกจากโกสัชชะอกุศลได้ สติมันก็เป็นฤทธิ์ มันออกจากมุทัสติคือการเลอะเลือนฟั่นเฟือนเลือนหลงได้ สมาธิก็เป็นฤทธิ์มันออกจากความฟุ้งซ่านได้ปัญญาก็เป็นฤทธิ์ออกจากความมืดบอดออกจากความหลงได้ นี่แหละคือเป็นอันนี้ก็เป็นอิทธิ ในตัวสภาวธรรมในตัวมันเองด้วย และในขณะเดียวกัน การที่ไปรู้ว่าจิตของท่านผู้นี้ ออกจาก ความไม่มีศรัทธาเข้าถึงศรัทธาแล้ว ออกจาก ความหดหู่เข้าถึงความเพียรแล้วออกจากความฟั่นเฟือนเลือนหลงมีสติแล้วออกจากความฟุ้งซ่านเข้าถึงสมาธิแล้วออกจากความมืดบอดเข้าถึงปัญญาแล้วอันนี้เป็นอเทศนา ก็คือการไปรู้ใจ อันนี้เป็นอาเทศนาปฏิหาร และคำสอน ที่สามารถบอกแนวทางการปฏิบัติ ให้สัตว์นั้นปฏิบัติที่สามารถเจริญศรัทธาภาวนาศรัทธา ภาวนาวิริยะภาวนาสติภาวนาสมาธิภาวนาปัญญาให้เกิดขึ้นให้ดำเนินไปได้ตามเส้นทางนั้นได้อันนี้เป็นอนุสาสนีปฏิหาร นี่ปาฏิหาริย์โดยชนิดที่พระพุทธเจ้ายังไม่ต้องแสดงฤทธิ์ข้างนอกอันนี้ก็เป็นฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งเข้าใจไหมว่านี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นก็ต้องเข้าใจบริบทในพระธรรมเนี่ยสองประเด็น ประเด็นที่ทรงแสดงฤทธิ์จริงๆก็ได้ แสดงที่เขาไปดูใจด้วยจากการแสดงฤทธิ์เวลาพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์เนี่ยยกตัวอย่างเช่น มีทั้งน้ำและมีทั้งไฟพุ่งออกจากพระวรกาย คู่กันอย่างเงี้ย หรือมีทั้งลมหรือมีทั้งสีเขียวสีขาวพุ่งออกมาอะไรก็แล้วแต่เถอะ เวลาหมู่สัตว์เห็นอย่างนั้นตื่นตาตื่นใจขึ้นมา <coughs> ศรัทธามาก ศรัทธาในอิทธิปาฏิหาริย์นั้นมาก เกิดฮึกเหิมขึ้นมาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น แล้วเกิดมีสติ มีความตั้งมั่นแห่งจิตแล้วมีปัญญารู้และเห็นคุณของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใช้ ญาณปัญญาทั้งหลายเข้าไปรู้เลยทีนี้ ไปเห็นว่าใจของหมู่สัตว์ยังไงเป็นยังไงนี่เป็นอาเทศนา เมื่อรู้ว่าใจนี่อยู่ประมาณอย่างนี้เบ็ดเสร็จปุ๊บพระเจ้าก็แสดงเนื้อหาแห่งธรรมะ ให้สัตว์นั้นได้รู้ได้ปฏิบัติแล้วก็สามารถดำเนินไปตามสมาธิวิปัสสนาญาณประชุมอริยมรรคออกจากกิเลสละกิเลส เป็นสมุเฉทประหารได้เลยนี่เป็นอย่างนี้ฉะนั้นพระเจ้านั้นจะต้องใช้ปาฏิหาริย์ทั้งอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยในการกำกับหมู่สัตว์ทั้งหลาย ตามอัธยาศัยของหมู่สัตว์นั้นๆถ้าหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ไม่ต้องดูฤทธิ์เลยอย่างพวกเราเนี่ยฟังธรรมะก็เข้าใจเลยเงี้ยก็เป็นฤทธิ์ในตัวมันเองในธรรมะนั้นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาหรือสติปัฏฐานสมปัฏฐานเป็นต้น พอมองเห็นภาพไหมยัง นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ อาเชิญยอมจะถาม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ คือจะถามว่าคือเวลาผมอ่านบทมหาสติปัฏฐานนะครับ พระพุทธเจ้า เขียนว่าทางนี้เป็นทางเอกทางนี้เป็นทางเดียวที่จะพ้นทุกข์อะไรแบบนี้ครับแล้วเวลาท่านเทศยมกปาฏิหาริย์เนี่ยท่านจะไปดูวาระจิตของผู้นั้นว่าคนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ กายเวทนาจิตหรือธรรมหรือว่าเป็นยังไงอะครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ พระเจ้าจะดูจริต ฉะนั้นพระเจ้าก็จะดูอินทรีย์ เมื่อดูอินทรีย์ก่อนแล้วก็ไปดู อัธยาศัยจริต แล้วก็คำสอน ที่เป็นอัศจรรย์ในตัวเองที่เป็นทั้งอิทธิอาเทศนาและอนุสาสนีที่บอกไป อย่างนี้ก็ได้ นั่นคือมาจากมหากรุณาสมาบัติและพระสัพพัญญุตญาณก็จะสามารถเอาคำสอนเหล่านั้นไปบอกว่าท่านผู้นี้ ควรให้เข้าสู่กายานุปัสสนาก่อน เพราะมีกิเลสตัณหาจริตอย่างหยาบปัญญาอ่อน งั้นต้องลุยตัวนี้ก่อน เมื่อเข้าถึงกายานุปัสสนาจนสามารถอัธยาศัยนั้นน่ะ จนสามารถละตัณหาอย่างหยาบๆได้แล้วเห็นกายเป็นกายชัด เห็นกายด้วยความไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาปุ๊บพระองค์ก็นำเสนอให้กำหนดรอบรู้เวทนาต่อ เพื่อจัดการตัณหาละเอียด ให้หมดอีก พอตัณหาละเอียดหมดแล้วเบ็ดเสร็จพระองค์ก็บอกจิตตานุปัสสนาต่อ ให้กำจัดทิฏฐิ ที่ไปยึดมั่นนะว่าเห็นจิตเป็นอัตตาเป็นต้น แล้วก็ตามมันประชุมลงด้วยธรรมานุปัสสนา แยกแยะทั้งรูปนามขันธ์ห้ายกขึ้นสู่ไตรลักษณ์เจริญโพชฌงค์อริยมรรคให้เกิดขึ้น ประชุมลงในอริยสัจและบรรลุได้เลยนี่กลุ่มหนึ่ง ก็เป็นไปตามอัธยาศัย ถ้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มพวกตัณหาจริตวิจิตหน่อยก็ให้เข้าสู่ประตูของเวทนาก่อน แล้วจึงเข้าไปหมวดกายหมวดจิตและหมวดธรรมะทีหลังอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นพระเจ้าจะทรงรอบรู้ว่าจะให้เข้าทางประตูทิศไหนก่อน แต่ต้องรอบรู้ทุกๆประตูถึงจะเข้าไปถึงกึ่งกลางของพระนครนั้นได้ นี่เป็นไปในลักษณะนั้นไม่ใช่ว่ากายอย่างเดียวแล้วบรรลุเวทนาอย่างเดียวแล้วบรรลุจิตอย่างเดียวแล้วบรรลุธรรมะอย่างเดียวแล้วบรรลุทั้งหมดเหล่านี้ต้องไปประชุม ทั้งหมดต้องรอบรู้ทั้งหมดแต่ว่าจะเข้าประตูไหนก่อน นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้
ครับ
เอาก็มีว่าไง
ครับ อาจจะต่อนิดนึงนะครับพระอาจารย์ผมเลยสงสัยนิดนึงตรงที่ว่า มหากรุณาจิตนะครับของพระพุทธเจ้าครับกับมหากรุณาสมา ปฏิญาณต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ครับ
ต่างกันอย่างนี้ คือกรุณาเนี่ย กรุณาที่ทรงบำเพ็ญมาเนี่ยกับปัญญาญาณเนี่ยสั่งสมมาอย่างยิ่งยวดอยู่แล้ว แต่คำว่ามหากรุณาสมาปฏิญาณเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ย อาศัยกำลังของ มหากรุณาซึ่งมีความยิ่งยวดอย่างยิ่ง เพราะการที่จะไประลึกหมู่สัตว์ทั้งหลายเห็นทั้งหมื่นโลกธาตุเนี่ย ไม่ใช่กรุณาธรรมดา ต้องเป็นมหากรุณาที่จะสามารถเข้าไปเห็น หมู่สัตว์ทั้งหลายในทั่วสากลจักรวาลทั้งหลายแล้วมีกรุณาแม้สัตว์เหล่านั้นจะอยู่ไกลแสนไกลขนาดไหน เช่นพกาพรหมเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่พรหมโลกเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะการที่จะต้องย่อย่นตัวเอง แล้วก็จะอันตรธานจากอัตภาพนี้ เข้าไปอยู่ในอัตภาพในภพของพรหม แล้วก็จะต้องไปปรับตนเองให้ได้ดุลยภาพและได้ดุลได้สภาพอากาศสภาพสิ่งแวดล้อมของนั้นให้ได้เนี่ย ต้องมีกรุณาจริงๆนะ เหมือนเราอยู่ดีๆเราจะไป ยุโรปเงี้ย หรือเราจะไปจีนเงี้ยเราจะไปขั้วโลกเหนือเงี้ย หรือเราจะไปทิเบตเงี้ยอากาศเบานิดเดียวเอง ฉะนั้นจะต้องฝึกตนเองมาอย่างดีต้องมีพระกรุณาไม่เห็นแก่ เหน็ดแก่เหนื่อยไม่เห็นแก่ความยากลำบากจริงๆจึงไม่ใช่กรุณาธรรมดาแต่กรุณาเหล่านั้น มีกำลังของสมาบัติอีกมากมายเป็นตัวเกื้อหนุน ถ้าไม่มีกำลังสมาบัติเป็นตัวเกื้อหนุนกรุณาก็วิ่งโลดแล่นอย่างพวกเราเนี่ย แค่จะกรุณาคนสัก5 คนก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม ถ้าคิด100 คนยิ่งไปไม่รอดเลยพวกเราเนี่ย วันหนึ่งเราเคยกรุณาคนได้ถึง100 คนไหมถามจริง บางทีไม่ถึง อันนี้ต้องกรุณาหมู่สัตว์ทั้งหลายในหมื่นจากโลกธาตุเนี้ย โอ้โหเนี่ยมหากรุณาเป็นแบบนี้ คือต้องกรุณาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยว่ากำลังจมอยู่กับกิเลสและกองทุกข์และจะไปไม่รอดยังไง แม้สัตว์เหล่านั้น ได้เห็น แล้วจะได้ทำสุคติให้เกิดขึ้นก็เอาไปให้เขาเห็น เขาบำเพ็ญบารมีแค่จะได้ทานได้ศีลแค่นี้ก็ไปบอกเขาอย่างยกตัวอย่างเช่น ไปปราบ พญานาคเนี้ย ทั้งที่ไม่ได้บรรลุหรอกแต่ต้องใช้ฤทธิ์อย่างมาก ใช้ความเพียรพยายามอย่างมากเพียงเพื่อให้พญานาคเหล่านี้ และบริวารเหล่านี้ตั้งในศีลห้าและจะได้อัธยาศัยในการได้เป็นมนุษย์เป็นเทวดาและจะได้บรรลุในอัตภาพถัดไปก็ต้องไป โดยไม่บอกโอ้มันเป็นสัตว์เดรัจฉานปล่อยมันไปก่อนเถอะไม่มี ไอ้นี่มีอัธยาศัยมันดุมันกัดกันมันทะเลาะกัน มันโหดร้ายมันแย่งประเทศกันอยู่นาคเหล่านี้ เอาแล้วก็ต้องใช้ฤทธิ์ไปปราบ เมื่อปราบเสร็จแล้วก็ให้จิตอ่อนโยนแล้วก็ให้ตั้งอยู่ในศีลห้า แม้ช้างตัวเดียวอ่ะ มันดุร้ายเงี้ยก็ต้องไปโปรด เพื่อให้ตั้งอยู่ในศีลห้าแล้วจะได้อัธยาศัยแก่การพ้นทุกข์เนี่ย แม้นกฮูกเนี่ยตัวเดียวเนี่ยก็ไปแผ่ฉัพพรรณรังสีให้สัตว์ที่มืดบอดได้เห็น ได้เกิดศรัทธาทำความเลื่อมใสเกิดขึ้นเพื่อจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอีกหลายๆโกฏกลับข้างหน้านี้เป็นต้น นั่นพระมหากรุณาธิคุณทั้งนั้น ฉะนั้นมหากรุณาธิคุณเหล่านี้ จะต้องมีกำลังของสมาบัติเป็นตัวเกื้อหนุน เพื่อจะได้เป็นปัจจัยต่อการที่ไปเห็นความจริง เมื่อเห็นอัธยาศัยเบ็ดเสร็จปุ๊บจึงกรุณาเอาไปโปรด จะ ย่นย่ออัตภาพนี้ไปภพนี้ย่นย่ออัตภาพนี้ไปภพนี้ ก็ต้องทำไม่เห็นแก่เหนื่อยว่าเฮ้ยจะนอน เหนื่อยไม่มี ไม่เหมือนอามาเนี่ยมาบอกว่าวันนี้หวัดเป็นหวัดไม่ไหว ขอนอนหน่อยขอนอนหน่อยเรื่องเดียวเป็นหวัดนิดเดียวไม่แสดงธรรมแล้วไอนิดหน่อยไม่แสดงธรรมแล้ว ปวดหลังนิดหน่อยไม่แสดงธรรมแล้ว อย่างนี้เป็นต้น หรือว่า แค่ มีเรื่องวุ่นวายใจนิดหน่อยไม่แล้วไม่มาฟังธรรมแล้วไปแล้วเนี่ย พวกเราเป็นแบบนี้หมดใช่ไหมไม่กรุณาตนเองไม่พอ ไม่กรุณาตนเองคนอื่นด้วย อย่างนี้เป็นต้น แต่พระเจ้าเนี่ย กรุณาของพระองค์กว้างใหญ่ไพศาลมากอย่างนี้เป็นต้น
ขอบคุณมากครับอาจารย์
พอมองเห็นภาพพี่ยัง
ครับผม